สวัสดีครับทุกคนผมชื่อมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดเป็นประเทศนะครับ ตอนนี้มะม่วงอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมกำลังจะไปวิ่ง Kobe Marathon นะครับไปกับเอิร์ธแล้วก็เอิร์นด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเวลาญี่ปุ่นไม่ใช่เวลาไทยก็ที่5:20 นาทีนะครับเดี๋ยวนัดเจอกับเพื่อนเขานะครับจากที่5:30นะครับผม ไหนๆก็ไหนๆมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันนะครับทุกคนสนามบินภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือ空港สนามบินในประเทศนะครับภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า国内空港国内空港นะครับแล้วสนามบินนานาชาติสนามบินระหว่างประเทศภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า国際空港นะครับทุกคน国際空港ทุกคนรู้ไหมบันไดเลื่อนนี้นะครับของญี่ปุ่นเรียกว่าบันไดเลื่อนที่เศร้าที่สุดใน3รอบนะครับเพราะว่าพอถึงบันไดเลื่อนนี้แล้วนะครับก็หมายความว่า ถึงเวลาที่ ต้องกลับประเทศญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ที่ใดหรอกนะครับกำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้วจ้า
เนี่ยเราก็ใช่ก่อนหน้านี้นางไปไอ้นี่ไง
นี่เลยทีมไทยแลนด์ข้ามา
เนียตะ ไทยแล นด์
ดูสิโชว์หน่อยสิหุยโชว์หน่อยโชว์หน่อยไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่พวกเรากำลังจะไปไหนครับ
ไปโอซาก้า
Kobe จ้า
โคเบ
Kobe Marathon
ไม่เราต้องไปลงโอซาก้าก่อนไม่ใช่หรอ
ใช่ลงโอซาก้าก่อนแล้วก็ไปโคเบจ้านี่คือ ambassador สองคน
อ๋อ Kobe Marathon
ใช่จ้าแล้วก็อันนี้ก็ไปทีมไทยแลนด์
ทีมไทยแลนด์สายสะพายไทยแลนด์นะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปเอามงสามมาให้ประเทศไทยค่ะ
อีกคนนึงจ้า ใช่จ้า นี่ทุกคนสู้ๆเย้
สู้
สู้ๆ
ๆมงสามหรือว่า
มาถึงแล้วโคเบ นี่ทีมกันอยู่ไหนทุกคนเย้ถึงโคเบแล้วจ้าออกไป
โอเค
เช็คอินโรงแรมแล้วกัน หลังจากนั้นก็พวกเราจะไปกินเนื้อโคเบ หิวจะตายหิวไหมหิวไหมทุกคนหิวมาก
หิวภาษาญี่ปุ่นอะไร
ไป โอนาคาสุยตาโอนาคาสุยตาโอนาคาสุยตา
โอนักสุยตา
โอนาคาสุยตา ทุกคนถึงแล้วจ้าร้านยากินิคุ
อ๋อ อันนี้คือร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้าร้านที่เราเคยกินมาแล้วรู้สึกว่าแบบโคตรอร่อย
โอ้ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่โกเบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารมื้อแรกที่เราจะมากินที่โกเบเราต้องกินเนื้อโกเบซึ่งเป็นของที่ขึ้นชื่อมากๆแล้วก็บอกว่ามาที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องกินถึง
ถูก ต้อง ใช่จ้ะปะ
A5 ก็ได้ A6 ก็ได้
ใช่ A4 A3 ก็อร่อยอยู่แล้ว
A4 A3 ก็อร่อยมากอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ปกติเคยกินแต่โพนยางรู้จักโพนยางคำไหม
พงยาคำอะไร
โพนยางคำคือเนื้อของไทยเนื้อวัวไทย
อ๋อเหรอ สวยมากอากิยากินิคุ
Hey cheers cheers cheers
Hey cheers cheers yeah
โอเคจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
กิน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 
เข้าปากพร้อมกัน
งู
ไม่ได้หรอก
เป็นไงบ้าง
อร่อยโอ้ยซี่
เป็นไงบ้างโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ตั้งแต่บ้านหนู
อร่อยค่ะกางเกงเลอะเลย
เอา โอ้ยซี่โอ้ยซี่
มีความสุขจ้า
โอ้ยซี่
กินนะเสร็จแล้ว อยากจะถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่เต็มร้อย
happy อะไรนะ
ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มร้อย
เต็มร้อยเหรอ99
90โอ้โหเท่าให้เท่าไหร่
หัก 1,200เลย
โห
พันรู้ขนาดนั้นเต็มร้อย1,200เลยเหรอ
ให้เลยเต็มเลยเต็มที่
เท่าไหร่
ไม่ได้กินเนื้อค่ะ
<laughs> จะกินอะไรหมูไก่โอเคปะ
แล้วก็ผัก
โอเคไหม
โอเค
โอเคเนาะแล้วก็ทุกคนร้านนี้นะร้านนี้นะ
แต่ว่าหยุดหยุดให้คะแนนเนื้อ99แต่ให้คะแนนพนักงานที่มาเสิร์ฟ แบบให้10,000เลยค่ะ10,000เต็มร้อยเลยค่ะ
<laughs> บอกว่าทำไม
คาวาอิ
น่ารักเหรอ
น่ารักมูตมีมากนี่ขนาดเขาแบบว่าแบบ
นี่
เขาหันมามอง
เขาแบบ ต้องยกเตาร้อนๆแต่หน้าเขาใสมากเขาใสกว่าเราอีก
มีรักยิ้มอีกนิดนึง
มีรักยิ้มแล้วเขาแบบโผล่หน้ามาแบบใกล้มากอ่ะ
ซึมิมาเซ็ง
จะไม่มาเพลงอย่างนี้แบบโอ๊ย
น่ากินนี่แปลว่าไม่ใช่เนื้อ
น่ากินคือพนักงาน
พนักงานละลายในปากเว้ยไม่จะดูไปไม่ได้ไม่ได้เขาน่ารักเขาน่ารักเขาน่ารัก
แต่ว่า อันนี้จริงๆพนักงานหน้าตาดีเนาะ
มา
ไม่
พนักงานร้านนี้ดีได้เลย
ไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวคือบริการดีด้วยที่เราชื่นชอบเขาเพราะบริการ
สื่อ รสชาติก็ดีดีทุกอย่าง
พูดไพเราะเราก็แบบว่าเขาเรียกว่า service มาเดียว
โอ เค
น่ารักอ่ะ
โอเคครับพวกเราก็เราไปโรงแรมปั๊บปอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวต่อเนาะ
อ่า ได้เลยครับ
โอเคเจอกัน Morning ครับทุกคน Good morning Good morning ตอนนี้กำลังถ่ายรูปส่งก่อนนี้ซึ่งเป็น ambassador จ้ะ นี่ วันนี้ก็วันเที่ยวเนาะ ใช่จ้ะ วันนี้วันเที่ยวนะครับทุกคนก็ตอนเช้าก็ไปศาลเจ้าขอพรที่วัดแห่งความรัก ซึ่งผมก็ไปมาหลายรอบแล้ว ยังไม่มีคือจ้ะ <laughs> อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าพยายามหามากแค่ไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ไปที่ย่านคิตาโนะซึ่งเป็นย่านที่บรรยากาศแบบยุโรปเนาะแล้วก็ไปกินอาหารอร่อยๆแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะจ๊ะ วันนี้ก็ลุย
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบโชค
ฮะไม่มี
มีทุกคนโชว์สิโชว์หน่อยสิว่าเอาโอเค
ดีคูณ10 เท่าก็อันนี้
มี50
เดี๋ยว ยาขโมยยาขโมยดิ
เหรียญ 50 ค่ะ
ยาขโมยดิของเรา อันนี้คือ5เยนเนี่ยของญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโกเอ็นซึ่ง
โกเอ็น
ใช่พ้องเสียงกับคำว่าโชคดี
อ่า
แต่อันนี้50ใช่ไหมหมายความว่า5เยน10เยนใช่ไหมคน10เท่าจ้ะ
อ่า
แล้วมะม่วงเนี่ย มีอะไรก็คือเหรียญในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมาขอผลที่ศาลเจ้าอุ้ยก็เราจะย้อนทั้งหมดเลย
โยนทั้งหมดเลย
ใช่อันนี้ก็คือสิ่งที่เรากำหนดไว้อยู่แล้ว
โห อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าจะได้กระเป๋าสตางค์เบาใช่ไหมจะได้พื้นที่เงินจะเข้าใน
อ่า อ๋
กระเป๋าสตางค์จ้ะ
อ่
อ่า
อ
าพี่
อันนี้แค่ความคิดของเรานะ
เอาให้หนูก็ได้นะหมายถึงว่าถ้ารู้สึกว่ามัน
เออ
มีแต่เหรียญ10อะไม่มีเหรียญ
หนัก
จริง
<laughs> งั้นก็เราเนี่ยแบ่งความโชคเทละคนจ้ะ
ยูโรอะ ว่า
ว้า
อ๋อ
แบ่งความโชคเทละคนจ้ะ โอเคงั้นก็เราจะสอนวิธีนะ
อาริกาโตโกไซมัส
อาริงาโต
ถ่ายคลิปหน่อยสิ
โกไซมัสึ
ได้ค่ะ
เราจะสอนวิธี
หาพี่เกนจิอย่างเดียว
ตอนแรกเนี่ยโยนนะโยนทั้งหมดเลย แล้วก็ก้อนหัวสองรอบหนึ่ง
หนึ่ง
สอง แล้วก็ครบมือสองรอบปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วค่อยอธิษฐานในใจห้ามพูดนะห้ามพูดอธิษฐานในใจจ้ะ แล้วพออธิษฐานเสร็จแล้วของหัวอีกรอบ ดัง
แล้วก็
ปรบมือสองรอบ อธิษฐานในใจ
สองทีปรบมือสองที
ทำเทละคน
ค่ะ
ขอพรเรียบร้อยแล้วขอพรว่าอะไร
หนูขอให้พี่แพนใจดีกับหนูค่ะ
ไม่บอก
เฮ้ยขอพรว่าอะไร
ขอให้ได้ตรงเล็บค่ะที่ยื่นให้
เอ้ ยขอพรว่าอะไร
ขอพรให้เจอผู้ชายดีๆค่ะ
นี่
พี่มะม่วงขออะไร
ขออะไรพี่มงขออะไร
ไม่บอก
เออ
อ้าวเขาห้ามบอกเหรอ
ไม่
ห้ามบอก
พูดได้บอกได้
อ๋อ
ในช่องบอกได้
ในช่องบอก
โอเคอันนี้ก็เซาตัวอีกรอบใช่ไหมก่อนที่จะ
ใช่อันนี้จะเป็นถัง
แล้วข้ามตัวอีกก็ของหัวอีกรอบ
อันนี้น่าจะเป็นเสาเก่าใช่ไหมคะ
ไปทางนี้จ้ะ ขอปอนเสร็จแล้วก็มาถึงที่ย่านคิตาโนะแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนที่นี่นะครับเป็นสตาร์บัคที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในโกเบนะ นี่มาเมื่อไหร่คนไทยก็ถ่ายรูปที่นี่จ้ะทุกคนออสการ์ก็ <laughs> กำลังถ่ายรูปอยู่นะจ๊ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ทุกคนนะครับขึ้นไปแล้วก็จะมีร้านช็อกโกแลตร้านพุดดิ้งร้านไอติมอะไรต่างๆแล้วก็ขึ้นไปขอพรศาลเจ้าอีกที่หนึ่งคือที่จะ ชมวิวนะครับของเมืองโคเบได้ด้วยนะครับทุกคนไปดูกัน วัดหน่อยสิ
ดูดิ
เฮ้ยยิงอะไรอยู่จ๊ะ
ไม่ ไม่อร่อยเลยดู
โอ้โห
ไม่อร่อยเฉยๆมากไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยเลยใช่ไหมแต่หมดเกลี้ยงขนาดนี้เลยอะ
เนี่ยคือแบบ
หกทำหกหรือเปล่าทำหกหรือเปล่า
<laughs> ทำหกเลย
อืม
นี่
เฉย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 ๆ
ไม่ใช่หรอเจ๊กินไม่หยุดเลยนะ
อืม <laughs>
<laughs> อร่อยใช่ไหมนะไอติมมัทจะแล้วก็ ที่นี่เนี่ยก็คือเป็นศาลเจ้าของคิตาโนะนะครับผมถ้าจะมาที่นี่นะครับทุกคนก็แนะนำว่าจะขึ้นมาที่นี่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะวันนี้อากาศไม่ก็ดีเท่าไหร่นะครับถ้าฟ้าใสเนี่ยก็จะวิวจากนี่แบบสวยมากๆเลยนะเห็นวิวโคเบ เลยนะครับผมแล้วตอนนี้ทุกคนโชคดีมากเลยอ่ะใบไม้กำลังแดงอยู่อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็คือใบแดงกับใบเขียวเนี่ยอยู่ที่เดียวกันแบบทำให้แบบสวยมาก โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใครทำอ่ะ
นั่นสิมีคนทำไว้ก่อนเรา
ว้าวมีใครทำนะหัวใจ ว้าว ใส่ใจมากใส่ใจดีมากเลยเนาะ
ไม่เอา
ไอ้มา มาสิมาสิเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พี่ปาคนบ้า
เอิญคนบ้ากว่า
อีดอก
<laughs> โอเคทุกคนอาหารเที่ยงของวันนี้ก็คือโอโคโนมิยากิ
หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือเป็นพิซซ่าญี่ปุ่น
ถูกต้องนี่ดูสิทุกคนว้าวว้าวอันนี้ก็คือตักไปและเรียบร้อย
อ่า
นี่ enjoy จ้ะ
อันนี้
มาญี่ปุ่นก็ต้องกินของอร่อยอร่อยเนาะใช่จ้ะ
ใช่สิเราก็ต้องกินอาหารญี่ปุ่นด้วยนะที่เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นเลย
เออ
อันนี้เป็นมายองใช่ไหม
ใช่
ไม่โอ้
อุ้ย
นี่
ยังไม่จบเขาต้องมีซอสอีก
ใช่มีซอสอีก
เออ
นี
เราพี่พันจิตรู้ป่ะปลาที่แพนอ่ะชอบมากปลาแพนเราไปทำคือตอนที่แพนจะเปิดบ้านทุกปีใหม่
่ โอ้ย อ๋อ
พาเพื่อนมาแล้วปาก็ทำพิซซ่าญี่ปุ่นให้เพื่อนกินทุกปี
อ๋อ โอ้เอ้ย ใช่มานี่โอโคโนมิยากิ
อ่า
ชอบมากอาหารพื้นเมืองของคันไซ อ๋อ
ตายไปเลย
ลวก
อืมอร่อย ชอบมาก
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกขอบคุณทั้งตัวซากิโมโตะซังนะครับแล้วก็ งาน Kobe Marathon ที่เชิญเอิร์ธมาวิ่งที่นี่นะครับ
ですね、実は日本に来たのが実は初めてだと、はい、言ったことでございます。あ、これで、じゃあ最後に Y で、はい、これがタイのアイシンの時のこれでタイランドということでお願いします。ไทยแลนด์ทีมไทยแลนด์ Good morning นะครับทุกคนตอนนี้เริ่ม check out แล้วนะครับผมแล้วครั้งนี้นะครับมากับทีม หลายๆชาติเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงจีนแล้วก็แบบสิงคโปร์อะไรเนี่ยแน่นอนพวกเราก็ไทยแลนด์ด้วยนะครับดูสิทุกคนคนเยอะมากเลย Go
Go
Go เอ้มีไต้หวันด้วยนะ ไต้หวันไต้หวัน ไต้หวันไต้หวันไต้หวัน เย้ไทยแลนด์ไทยแลนด์มาไทยแลนด์มาไทยแลนด์ มาแล้วจ้าร้านราเมงสุดอร่อยในโกเบ นี่ร้านชื่อว่าจากินนะจ๊ะนี่ซูชิ เนื้อด้วย สุดยอดเลย เยอะๆก็ไข่เพิ่มมาด้วยเยี่ยมวะ ไม่กินไข่หรอ
ไม่กินไข่แดง
หรอทำไมอ่ะ
มันคาวอ่ะ
หรอ ต้องก็กินราเมงกัน
อันนี้ต้องเอาลงไปก่อนไหม
ออสการ์ครามากินราเมงกันเย้ ลองชิมก่อนชิมก่อน
วิธีการกินคือเอานี้ลงไปไหม
เป็นไงบ้างดีไหม
คนเอาอันนี้ลงไป
เอ้ย มะม่วงก็ขอชิมน้ำซุปก่อน โอ้ ชอบมาก อร่อยเธอทำอะไรนะเนี่ย
ก็คือต้องใส่พริก มันก็จะทำให้ อร่อยมาก
<laughs> ยกไปไหม
ไม่เยอะกำลังดี
ยกปุยมุย
นี่กำลังดีเลย
นี่อันนี้คือเรียกกำลังดีใช่ไหม เรามาดูเส้นเขาแบบนี้ ยิงแล้วก็เวลาของญี่ปุ่นกินราเมนเนี่ย ได้เลยนะไม่ต้องซีเรียสนะครับผม โคตรดี แบบน้ำซุปแบบครีมไม่มากเข้มข้นนุ่มเส้นก็ดีกำลังดีแล้วก็อันนี้ก็คือรากเบือนะทุกคนรากเบือทอดแล้วก็หมูชาชู แล้วก็อันนี้มีไก่แล้วก็อันนี้เผ็ดด้วยนะครับผม ซูชิ โอ้ ใหญ่มากซูชิไฮโซของร้านราเมง
หนูเดานะ ข้างหลังอาจจะรีบ
นัวนุ่ม
เพราะว่าหลังมันมีนางงามตรงนี้มันแบบ
รสเข้มข้นโคตรอร่อย โอเคเอ็กซ์โปครั้งที่2ก็เสร็จแล้วตอนนี้พวกเรามาถึงที่ไหน
ครับ ตอนนี้อยู่ที่งานเลี้ยงต้อนรับนะครับกับ Kobe Marathon 2024 คนเยอะมากๆนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบว่างานเล็กๆ
โอ้ ใช่สบายสบายอะไรเงี้ย
งานเล็กๆนะนะเว
แต่ว่
แต่ว่าถึงแม้จะยัง
ไม่ใหญ่
า
ไงแต่คือแต่งตัวแบบว่าใหญ่
นี่ดูสิเต้นตัวใหญ่มาก เราเต้นตัวนี้เรา for Thailand จะได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นทีม Thailand ไงชัดเจนมากเลย แล้วเนี่ยน่ะเบลเบลมากเลย
ส่วนเราแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวช้อปปิ้ง
วันนี้จะ โอ้ทุกคนดูสิงานใหญ่เวอร์ งานโคตรใหญ่
แต่งตัวง่าย
เต้นตัวง่ายๆตรงไหนมึงเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากเลย ว้าวทุกคนดูสิ เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยแล้วก็พวกเราทีมไทยแล้วเนี่ยก็เป็น PR Ambassador อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีที่นั่งสำหรับพวกเราด้วยนะโอ้ย <laughs> ตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศว่า reception นะครับ welcome party ของ Kobe Marathon เป็นไงบ้างบ๊ายบายจองแก้วจองแก้วจองแก้วจ้าจองแก้วจ้าครับไปจ้า
ทำไป
ไปจ้า ความพยายามของโอเคมา
Thailand gift from Thailand. It's a
อินเทอร์เลย
I'm a model. It's a
มารับอะไร
เนื้อวายเนื้อโก
เฮ้ยเนื้อวากิวน่ากินมากเลยชงแก้วเนื้อนี่ ฟินมากจ้า อ่ะ開けてから
開けていい？
ยังไงบ้างนี
เยี่ยมไป่เลยดูดีมาก
ยาดม เฮ้ย
あ、めっちゃ気持ちいい。
ไอ้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนปาร์ตี้โอ้โหสุดยอดมากเลยได้เจอนะครับผม คนดังๆหลายๆคนเลยดีใจมากๆเลยนะครับผมแล้ว ครั้งนี้มาเมื่อจะแนะนำของที่จะใส่พรุ่งนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับมาดูกันนะครับทุกคน โอเคติริงอันนี้นะครับของกินนะครับผมอันแรกเลยก็คืนนี้นะครับจะกินโมเทนนะครับผมอันนี้ก็เน้น carbo loading นะครับ320นะครับผมแล้วอันนี้พรุ่งนี้เช้านะครับกินคาสเตลล่านะครับอันนี้ถ้าจะกินทั้งหมดเนี่ยก็330กิโลแคลอรี่ แล้วอันนี้นะครับของ Family Mart นะครับผมนะครับขนมปังช็อกโกแลตอร่อยมากอันนี้360กิโลแคลอรี่นะครับก็เลยกินทั้งหมดนี้ก็700แล้วแล้วก็อันนี้นะครับ ข้าวปั้นนะครับผมอันนี้200กิโลแคลอรี่นะครับผมก็เลยกินทั้งหมดเนี่ย900กิโลแคลอรี่แล้วนะครับแล้วอันนี้นะครับโมเต้นะครับ320ก็กินตอนเช้าอีกรอบนะครับผมแล้วก็กองวิ่งเนี่ยก็กินอันนี้นะครับอะมิโนไบเทลนะครับผมตอนนี้ที่ไทยก็กำลังฮิตมากเลยเนาะที่ญี่ปุ่นก็นะครับของนักวิ่งญี่ปุ่นเนี่ยชอบกิน แล้วก็อันนี้มักออนนะครับผมอันนี้เน้นแมกนีเซียมนะครับผมเพื่อที่จะ กันตะคริวกินนะครับผมตอนเช้าเลยกองวิ่งประมาณ30นาทีนะครับ แล้วเจลทั้งหมดนี้นะครับทุกคนมะม่วงจะกินนะครับผม ทุกๆ30นาทีเลยนะครับผมในแค่30แรกก็กินอะมิโนไบเตอร์สีแดงเพราะว่าเน้นแคลอรี่ หลังจากนั้นเนี่ยก็กินมักอมนะครับผมเพื่อกันตะคริวกินนะครับเพราะว่ามะม่วงชอบเกิดตะคริวนะครับผมแล้วก็อะมิโนไบเตอร์สีน้ำเงินนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับเน้นอะมิโนนะครับผมเพื่อที่จะดูแลร่างกายนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผม อันนี้นะครับอะมิโนซาอุรุสนะครับผมเป็นสปอนเซอร์ของ Kobe Marathon แหละแต่ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะค่อยคิดนะครับผมแต่ว่าจะกินอันนี้แน่นอนนะครับผม2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงจะกินมาโกออนอีกนะครับผมอันนี้มีคาเฟอีนด้วยนะครับผม นะครับจะได้มีสมาธินะครับผมแล้วก็2ชั่วโมงครึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ย top speed เราหลังจากวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็อะมิโนไบตัลโกนะครับแล้วก็เป็นอะมิโนซารุสเอลิทนะครับผมอันนี้ก็คือกินนะครับหลังวิ่งเสร็จนะครับผมเสื้อผ้านะครับทุกคนอันนี้ไทยนะครับอันนี้ Metaspeed ดีมากแล้วทุนเท้านะครับผมอันนี้ก็ดีมากนะโปรพาดนะครับผมอันนี้นะครับคือไม่ร้อนนะครับผมระบายความร้อนเก่งมากนะครับแล้วก็พวกพกเจลอะไรต่างๆนะเป็นพอชนะแล้วก็หมวกนะอาซิก แล้วก็แน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้คือยาดมนี่เองอันนี้ใช้พลาสติกเพราะว่านะครับไม่มีฝาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิ่งก็ใช้ง่ายนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือติด bib นะครับผมนะครับแล้วก็อันนี้เรียกอะไรอ่ะเป็น nippless นะครับผมเพราะว่าหัวนมมันจะเจ็บเนาะถ้าไม่ใส่นะครับแล้วก็เสื้อที่จะใส่วันครั้งนี้ก็คือ Run for Thailand and Japan นะครับมะม่วงก็วิ่งเพื่อประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะ แล้วก็รองเท้าครั้งนี้ปุ๊บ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 นี่ Metaspeed Paris นะครับผม Edge นะครับทุกคนมะม่วงเนี่ยชอบ Edge มากกว่านะครับผมนะครับเพราะว่าเน้นโรบขามากกว่านะ แล้วก็อันนี้ที่เขาให้มาทุกคนนะครับเบอร์มะม่วงนะครับ20810นะครับผมทุกคนฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับมะม่วงด้วยนะ แล้วก็ที่ให้มานะครับเขาเนี่ยให้มาก็คือถุงเท้า ถุงมือด้วยแล้วก็ที่ประทับใจมากที่สุดก็คืออันนี้นะครับทุกคน เขาเนี่ยคือพระถม พระเด็กพระถมเนี่ยป.6 เขาเขียนจดหมายมาให้เทระ นักวิ่งเลยนะทุกคนเทระก็ไม่เหมือนกันเลยทุกคนประทับใจมากเลยชอบแล้วแน่นอนทุกคนสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ วิ่งของมะม่วงก็คือ ธงไทยชันจรันชันจรันชรันชาชันนะครับ โอเค เตรียมพร้อมหลังจากนี้มะม่วงก็กินข้าวแล้วก็ นอนเพื่อที่จะเตรียมตัวพรุ่งนี้นะครับทุกคน โอเคเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนคลิปต่อไปก็คือมะม่วงจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศวิ่ง Kobe Marathon ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปของมะม่วงนะครับทุกคนเจอกัน นอน บ๊ายบาย